ผู้ชมสวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้านะคะ อยู่กับฟอสค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณเรากำลังจะขึ้นไปถ้ำนาคา แต่ว่ามันเป็นคือถ้าใครที่มาจากบึงกาฬตัวเมืองหรือว่ามาที่ไหนก็แล้วแต่ หรือแม้แต่ถ้าว่าคุณมาที่ บึงสามเขาเรียกเขาสามวานหรือว่าบึง
หินสามวาน
หินสามวานค่ะ คุณก็จะใกล้ที่นี่ แล้วก็ต้องมาแวะที่ร้านนี่เลยค่ะ ชื่อร้านอะไรเอ่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อร้านมาเดอร์นะชัยพรนะคะ
มาเดอร์นะชัยพรจริงๆแล้วปักหมุดหาง่ายมากเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
พิมพ์ให้ถูกมาเดอร์อย่างนี้นะคะ มาเดอร์ณชัยพร
สามารถ search ใน Google ได้เลยค่ะ
ค่ะ ที่นี่มีอะไรที่แบบเด่นหรือว่ามีอะไรที่แบบน่า ให้เหตุผลว่าทำไมต้องมาแวะที่ร้านนี้
ที่ร้านนะคะก็จะให้บริการประเภทอาหารเครื่องดื่ม กาแฟสดนะคะ อาหารไทยอาหารอีสาน แล้วก็เมนูท้องถิ่น เช่นเมนูปลาน้ำโขงค่ะ
ค่ะ คุณมีอะไรดีๆแซ่บๆอีกเยอะมากที่นี่ ชากาแฟก็มีร้านอาหารแบบสวยงาม ก็สามารถแวะมาได้ ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวเราต้องรีบขึ้นถ้ำนาคาก่อน เดี๋ยวแวะมาอีก ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ไปเราไปขึ้นถ้ำนาคากันเลย ให้ดูบรรยากาศรอบๆตรงนี้แวบหนึ่งก่อน คุณ บรรยากาศชิลมากถ้าหากว่า มาที่ อำเภอตำบลชัยพรที่ตัวเมืองบึงกาฬต้องแวะมาที่นี่นะคะ ไปละเดี๋ยวขึ้นถ้ำก่อนคุณ
แล้วก็ บางคนไม่ได้ออกกำลังกายอย่างเงี้ยต้องค่อยๆเดินอย่าเดิน ดันกำลังตัวเองเยอะค่อยๆเดินค่อยๆไปเรื่อยๆนะครับยิ่งรีบยิ่งเหนื่อย
วันนี้ได้ทั้งวันครับ
ไกด์บอกได้ทั้งวัน
ได้ทั้งวันได้ทั้งวันได้ทั้งวันนี่คืออยู่กับไกด์ได้ทั้งวันใช่ไหมคะคุณ
ทั้งวันได้
เราขอขมาท่านเรียบร้อยแล้ว
กลางวันหนูได้1,500นะลูกกลางคืนหนูได้4,000
ไปเชื่อเขาติดอย่างนี้เขาติดนาน4,000ปีหน้า นักเกี่ยวเข่า
เกี่ยวเข่าเดี๋ยวเงินเส้นเนาะ
เส้นตลอด
ไปตามไปค่ะคุณ ตรงนี้ วันนี้เราอยู่กับน้องพัดนะคะเป็นไกด์ของเราแล้วก็แน่นอนคนนี้ค่ะพี่คอสนะคะคนสังเกตลมหายใจฉันค่ะตอนนี้น้องพัดบอกว่าตรงจุดนี้จะเป็นหินหัวเต่าแต่ว่าต้องไปถ่ายอีกด้านหนึ่งใช่ไหมคะตอนนี้เราขึ้นมาได้ถึง100 เมตรหรือยังคะทำไมมันหอบอย่างนี้
ประมาณ100 เมตรครับ
ไหวไหมคะ ได้แค่นี้ได้ซ้ำนี้แค่พอก็พอเนาะคุณอาหันมาจากกรุงเทพค่ะคุณแล้วก็น้องนะคะน้องอะไรนะ
ไม่ไกลครับ
ค่ะ ไปเราไปต่อ
ระยะทางรวมเท่าไหร่ ฝั่งนี้ระยะทางรวมเท่าไหร่
อ๋อให้ถ่ายตรงนี้
ใครจะถ่ายรูปประมาณ
มาเดี๋ยวให้ดูทางนี้
ตรงนี้จะสวยมากนะครับ
อ๋อหัวเต่า แสดงถึงความอายุยืนยั่งยืนเนาะ
ใช่ครับ
ไกด์คะขอน้ำหน่อย
น้ำผมน้อยนะครับ
โอ้ยน้ำน้อยว่าสั้นโอ้
เอาน้ำมานี่น้อยนะครับ
เออน้ำมาเนี่ยข้าวจิบน้อยๆใช่ไหม
ครับห้องน้ำเยอะ
เอาละค่ะคุณมาได้ A B C D จนถึงเท่าไหร่นะ L เหรอ
ตอนนี้
ตอนนี้ฉันไม่มีอารมณ์ท่องเลยพยัญชนะ A B C D มีจนถึงเมื่อไหร่
ตอนนี้เราถึง C แล้วอันหน้าก็จะเป็น L แล้ว
โอ้ ตอนนี้ทีมพักแล้วหนึ่งนะคะ ทีมพักอยู่ข้างล่าง จุกไปหรือยัง
จุกไปแล้ว
อ๋อไปแล้ว มันไม่รอแม่มันเลยเนาะเออ คุณบันไดนี่คือบันไดค่ะคุณ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปต่อไม่รอแล้วนะ พูดเล่นพูดเล่น
ยานรอได้
คุณเราจะเห็นเพื่อนเดินทางนะคะ ไม่ใช่นิตยสารนะคะคุณแต่ว่าเป็นผู้ที่มีจิตศรัทธา แล้วก็จริงๆแล้วว่าใครที่จะขึ้นมาควรจะตั้งจิตอธิษฐาน slow but sure คือถึงแน่ แต่ว่ามีเวลาทั้งวันเขาปิดกี่โมงนะคะคุณพี่โทษที
ปิดบ่าย 2
อ๋อปิดจากข้างล่างบ่าย 2แล้วคนที่ลงไปสามารถลงได้จนถึงกี่โมงคะ6 โมงเย็นก็คือคุณมีเวลา 4 ชั่วโมง ส่วนถ้าใครจะมาเช้าตู่ก็สามารถขึ้นมาตั้งแต่6 โมงครึ่งได้เช่นกัน อันนี้เป็นความงามตามธรรมชาติโอ้ยคนอันนั้นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรเหมือนใบโพธิ์อะแต่ว่าเป็นใบหญ้าที่แห้งแล้วแบบเป็นดอกไม้ไหวสวยงามมากนะคะให้ดูตรงนี้ก็จะสวยค่ะ เดี๋ยวฉันจะถ่ายตรงนี้ค่ะ คุณเหมือน Wailing Wall ที่เยรูซาเล็มเลยนะคะโอเค ยายขอสองตัวตรงอีกครั้งค่ะอายุเท่าไหร่นะคะ
66
66ว่าซานเออคุณคือต้องแบบอนุโมทนาสาธุคุณยายมาก แล้วก็ทุกคนด้วยนะคะ คุณนี่คือบันไดเรียกว่าปราบเซียนจริงๆ จริง ๆ แล้วทุกคนขึ้นได้ ตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็นอนพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ
ไม่ติด ใครบอกว่าตอนนี้ไม่ติด
เบรกก่อนนะขาขึ้นก่อนนะ
เนี่ยค่ะคุณข้างบนคือสิ่งมหัศจรรย์ หมายเลข 9ข้าวโพดหวาน โรงแรมไม่มีชื่อส่งเข้าประกวด นี่คือจริตบน 500 เมตร ห่างจากระดับน้ำทะเล บนถ้ำนาคานะคะ พร้อมกับแสงส่อง <laughs> ตามมาค่ะน้องต่อ <laughs> ต่ออย่าฟูโทนนะคะ
พอแล้วครับ
ใบเฟิร์นแห้งกลายเป็นข้าวตอกกรอบ
ไกด์ไม่ได้พามา
คุณตรงใกล้ๆตรงนี้คือจุด K เนาะตรงที่จุด K จะมีพระนอนนะคะ เนี่ยค่ะ อธิษฐานนะคะอยู่บนยอด อุทยานแห่งชาติภูลังกา ถ้ำนาคาค่ะ ชมคะตรงนี้เราอยู่ตรงจุด
มีแค่นี้
จุดอะไรนะ K ค่ะน้องต่อที่เห็นด้านหลังตรงนั้นคือบึงโขงหลงใช่ไหมคะคอน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่บึงโขงหลงจะอยู่ฝั่งนู้น
อ้าวตรงนั้นไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นเป็นหนองไอ้นั่นต่างหาก
หนอง
ใช่
คือ เหลืออีกแค่200 เมตรเต้าอั้นเราก็จะถึงแล้ววิวบรรยากาศข้างบนสวยงามมากนะคะตอนนี้ ไปต่อสวยงามมากค่ะ
คุณผู้ชมคะ
ค่ะใครที่เห็นคลิปนี้เราต้องอธิษฐาน เขาสามารถอธิษฐานหลังจากที่ดูคลิปนี้ด้วยเพราะว่าเราเป็นหน่วยกล้าที่แบบเดินทางมาถึงที่นี่เนาะเพราะฉะนั้นใครที่จะมาจริงๆทุกคนมีสิทธิ์มาได้ตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็พักผ่อนให้เต็มที่ตอนนี้นะคะห้องเสื้อจาก 3S Center ผ้าไหมค่ะได้รับ แรงบันดาลใจ
ไม่ฉันนึกว่าฉันเลี้ยงแพะอยู่แถวนี้ค่ะ
คนให้รู้ว่าอีฉันมีการเคลื่อนไหวตลอดนะคะ ให้ทุกคนได้รู้ว่าอีฉันเคลื่อนไปต่อแล้วนะอะไรเงี้ย
ยังได้ยินเสียงกระดิ่งที่ได้งูเหลือมรัดค่ะกระดิ่งก็ยังสั่นอยู่
สาธุสาธุนะคะคุณวิวตรงโน้น นั่นไงน้องออฟเสี่ยวมากเลยอ่ะเห็นออฟแล้วแบบเสี่ยวมากคุณเพราะว่ากลัวลื่น คน การสื่อสารล้มเหลวนะคะต้องบอกก่อนว่าบางจุดจะมีสัญญาณตรงข้างบนตรงนี้ก็จะมีแต่ว่าตอนนี้อีฉันส่งสัญญาณไปทางโน้นน้องออฟบอกให้ถ่ายรูปอีแม่หน่อยออฟไม่เข้าใจค่ะคุณ ออฟไม่เข้าใจแม่เลยไปต่อไปต่อ
ไปกันเลยครับ
ไปกันเลยค่ะ คุณนี่คือถ้ำที่เราจะเข้าไปก็คือ ถ้ำนาคานะคะที่อุทยานแห่งชาติ บึงโขงหลงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ ป้าเชิญเลยค่ะ นี่ค่ะพาน้องๆมาแล้ว เลยฉันก็ลืมถือน้ำมาด้วย
โอ้คุณลำข้างปากกระดิ่งด้วยบาทนี้
ตรงนี้จะเป็นประตูเมืองของเมืองบางบกหรือเมืองลับแลนะครับหรือพูดง่ายๆเป็นที่ของพระอาจารย์ที่ไปฉันข้าวนะครับ ฉันอยู่ในนี้นะครับ แต่เวลาของเรานะครับ7 วันนะครับ แต่ว่าไปฉันอยู่ที่เมืองบางบกนะครับเป็นเวลา1 วันครับที่พระอาจารย์ขึ้นมา มีคนตามหาทั่วครับ มีประวัติครับมากมาย
เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็สามารถที่จะมาอธิษฐาน
ได้ครับ
ขอได้ใช่ไหมครับ
ส่วนมากจะมีคนมาถ่ายรูปเยอะครับศรัทธา
ได้ คุณผู้ชมตรงนี้คือสะดือนะคะ ขอพรได้ค่ะ
ครั้งที่แล้วมาก็แต่
<laughs>